กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Family News Today ประจำวันนี้นะคะ ดูได้ทั้งครอบครัวมีหลากหลายเรื่องราวที่เป็นความเคลื่อนไหวทั่วทั้งโลก แล้วก็ที่ใกล้ตัวพวกเราอย่างเช่นเรื่องของสุขภาพร่างกายอาหารการกินด้วยนะคะ มีคำเตือนมาจากแพทย์ค่ะ ช่วงนี้ร้อนร้อนฝนก็ตกบ้าง ช่วงจะเปลี่ยนจากหน้าร้อนเข้าสู่หน้าฝนเนี่ยนะคะ ใครที่ชอบรับประทานอาหารสุกๆดิบๆต้องระวังกันให้ดีค่ะไปดูคำเตือนจากแพทย์ที่ออกมาในวันนี้นะคะนายแพทย์สิริชัยภัทรนุภาพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางบอกว่าการรับประทานอาหารช่วงฤดูร้อนเปลี่ยนฤดูเป็นหน้าฝนนี่แหละค่ะจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดทำให้เชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตได้ดีประชาชนขอให้หลีกเลี่ยงรับประทานอาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆเลยนะคะและควรจะรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่หลีกเลี่ยงอาหารเป็นพิษจากการตรวจสอบว่ามีอาหารหลายชนิดที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคในช่วงฤดูร้อนอย่างเช่นลาบดิบก้อยดิบยำหอยแครงซึ่งอาหารเหล่านี้ปรุงไม่ค่อยสุกค่ะนอกจากนี้ยังพบว่าข้าวผัดปูที่มีการแกะเนื้อปูโรยหน้าก็เสี่ยงต่อการเกิดโรคเช่นกันไม่ได้เกี่ยวกับตรงข้าวผัดนะแต่เกี่ยวกับเนื้อปูที่โรยเพราะถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อปูที่แกะเอาไว้นานๆจนเชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตนั่นแหละค่ะจะมีปัญหาตรงนั้นรวมทั้งข้าวมันไก่สลัดและอาหารที่มีส่วนประกอบจากกะทิก็เช่นเดียวกันต้องระวังส่วนอาหารปรุงสำเร็จแช่แข็งสามารถรับประทานได้ตามปกติแต่จะต้องตรวจสอบวันหมดอายุให้ชัดเจนนะคะ การรับประทานอาหารดิบไม่ว่าจะเป็นหมูดิบลาบหมูแล้วก็หน่อไม้ที่บรรจุในปี๊บควรจะนำไปต้มด้วยน้ำเดือดประมาณ15นาทีเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่อาจจะสะสมก่อนหากพบว่ามีกลิ่นหรือมีฟองไม่ควรรับประทานเลยค่ะอย่าไปเสียดายแต่ถ้าเผลอรับประทานเข้าไปแล้วภายใน 12-36 ชั่วโมงเกิดอาเจียนระบบประสาทมีปัญหาลิ้นชาอ่อนแรงตาพร่ามัว อาการแบบนี้อย่าไว้วางใจนะคะรีบไปพบแพทย์ทันทีเพราะท่านจะเสี่ยงต่อระบบกล้ามเนื้อระบบทางเดินหายใจและถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ
นะครับ จากข้อควรระวังเกี่ยวกับการรับประทานอาหารคราวนี้มาดูเรื่องต่อไปนะครับที่ต้องฝึกให้เกิดขึ้นเป็นประจำนั่นก็คือเรื่องของการขับถ่ายนั่นเองนะฮะพอพูดถึงเรื่องของการขับถ่ายพูดถึงเรื่องของอุจจาระนะครับหลายๆคนอาจจะเบือนหน้าหนีแต่ทราบไหมครับว่าตอนนี้ในต่างประเทศอุจจาระของคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสามารถสร้างรายได้ถึง
ค่ะ
400,000 บาทต่อปี
ฮะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ยากอีกต่อไปนะครับเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับกับบริษัทที่ชื่อว่า
ค่ะ
Open Biome ของสหรัฐอเมริกาครับเขามีการค้นคว้าทดลองวิจัยโดยเก็บตัวอย่างอุจจาระของคนที่มีสุขภาพดีเขาถามว่าเอาไปทำอะไรนะครับก็นำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Clostridium difficile ซึ่งเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดอาการท้องเสีย โดยเขาจะนำอุจจาระของคนที่มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงสุขภาพดีไปคัดเลือกแล้วไปสกัดคือไม่ใช่เอามาเพียวๆนะฮะเอาไปสกัดทำเป็นยาเพื่อรักษาผู้ป่วยแต่ท่านผู้ชมมองไม่ออกแล้วครับว่ามันมาจากอุจจาระเขาจะไปสกัดสิ่งที่ดีที่สุดและเอามาทำเป็นยาและนี่คือที่มาของรายได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
400,000 บาทต่อปีเพื่อมอบให้กับคนที่มีอุจจาระที่ดีที่จะเอาไปสกัดเป็นยาได้คือคนที่จะต้องเข้าโครงการนี้นะฮะจะต้องมีร่างกายและดูแลตัวเองดีมาก
ฮะ ต้องสมบูรณ์แข็งแรงมากๆ
ๆข้อจำกัดก็คือเงื่อนไขก็คือท่านจะต้องไปอุจจาระให้เขานะครับสัปดาห์ละ3ครั้ง
ค่ะ
นี่คือข้อกำหนดนะครับแต่การจะคัดเลือกและทดสอบกว่าจะได้มานั้นอย่างที่บอกไม่ใช่เรื่องง่ายเขาจะต้องดูแล้วดูอีกว่าท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีหรือไม่อุจจาระของท่านเป็นยังไงและเขาจะตอบแทนให้ได้อย่างสมน้ำสมเนื้อมากที่สุดเลยก็คือ 400,000 บาทต่อปีถือว่าเป็นเงินไม่ใช่น้อยนะครับ Open Biome เนี่ยบริษัทนี้เขาผลิตแคปซูลที่สกัดจากอุจจาระตั้งแต่ปี 2013 หรือประมาณสักปี 2 ปีที่แล้วแจกจ่ายไปยังโรงพยาบาลต่างๆปรากฏว่าได้ผลดีทำให้คนไข้ที่ทุกข์ทรมานจากแบคทีเรีย Clostridium difficile นั้นหายจากอาการที่ตัวเองเป็นอยู่เพราะว่าที่ผ่านมาผู้ป่วยเหล่านี้พอไปเจอกับยาปฏิชีวนะ รักษาไม่หายพอหยุดยาอาการเหล่านี้กลับมาเป็นอีกสร้างความทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่งนะฮะแต่พอทราบที่มาหลายๆคนอาจจะทานยาไม่ได้นะฮะแต่ไม่ต้องบอกว่ามาจะยังไงเราพยายามให้ท่านผู้ชม
ก็ไม่ต้องบอก แล้วเขาบอกไหมแล้วเขาบอกผู้ป่วยไหม
ไม่บอกแล้วฮะ
อ่า
ถ้าบอกไม่มีใครทานลงแน่นอนนะครับปัจจุบันมีโครงการนานาชาติ HMP ที่ศึกษายีโนมของจุลินทรีย์ทั้งหมดในร่างกายมนุษย์เพื่อดูความสัมพันธ์ของมนุษย์ในเชิงสุขภาพและการเกิดโรคคือเขาจะศึกษาแบคทีเรียในร่างกายของเราอย่างละเอียดแบคทีเรียบางตัวเนี่ยมีประโยชน์คือสามารถนำมาสกัดและสามารถใช้ต่ออายุของผู้ป่วยคนอื่นๆได้ทั่วโลกนะครับอย่างเช่นแบคทีเรียที่ชื่อว่าไมโครไบโอมนะครับที่พอเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยฮะส่วนหนึ่งถ้าไม่ได้สกัดออกมาเนี่ยมันจะเป็นผลเสียแต่ถ้าสกัดออกมาแล้วเนี่ยมันจะสามารถไปปกป้องชีวิตผู้อื่นได้มากมายมหาศาลสิ่งสำคัญของคนที่บริจาคอวัยวะหรือคนที่ให้อุจจาระของคนอื่นอย่างให้อุจจาระเนี่ยได้ค่าตอบแทนมาแต่บริจาคอวัยวะไม่ได้นะครับคือส่วนหนึ่งก็คือการทำบุญเป็นการทำบุญให้กับผู้ป่วยอีกอย่างน้อยๆ 3-4 คนกับอุจจาระของเราแค่คนเดียว
อืม
สามารถไปต่อชีวิตพวกเขาได้ถึง 3-4 คนอนาคตนะครับเขาอาจจะเอาอุจจาระของคนที่มีสุขภาพดีดูแลร่างกายตัวเองอย่างดีไปรักษาโรคอ้วนโรคลำไส้อักเสบที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารทั้งหมดได้อย่างพี่หนิงเนี่ยสบายมากเพราะคนดูแลสุขภาพดีมาก
สบายมากนี่คืออะไร
อะไรนะฮะ
สบายมากสบายด้านในแง่ไหน
สามารถให้อุจจาระได้ เป็นคนดูแลสุขภาพไงฮะ <laughs> ดีดีดี
ก็เป็นเรื่องแปลกๆนะคะซึ่ง
ใช่ฮะ
วิทยาการเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก้าวหน้าไปมากจนหลายเรื่องมันเกิดขึ้นแบบที่เรานึกไม่ถึงนะค่ะแต่ปรากฏว่าก็เนี่ยค่ะเอามาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะคะเปิดหูเปิดตาแล้วก็ไม่แน่สักวันหนึ่งเมืองไทยอาจจะมีในเรื่องเหล่านี้ก็เป็นไปได้
ครับ
อีกเรื่องนึงค่ะซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับคนที่กลัวเข็มคุณเจบริจาคเลือดบ่อยๆ
เลือก ใช่ฮะ
ตอนแรกๆกลัวเข็มนะตอนเจาะเลือด
แรกๆก็กลัวฮะทุกวันนี้ยังกลัวฮะเสียวๆเสียวๆอยู่เหมือนกัน
ใช่ไหม ทุกวัน <laughs> คือแบบจะให้เจาะแต่ไม่มองอะไรอย่างนี้เหรอ
บางทีบางครั้งก็ไม่มอง
บางคนอ่ะเขาไม่ได้เลยนะเขากลัวเข็มมากๆเลยนะคะตอนนี้มีข่าวดีค่ะว่าจะมีอุปกรณ์ชนิดใหม่สามารถที่จะเจาะเลือดท่านโดยที่ไม่ได้เป็นลักษณะแบบเข็มแล้วก็ไม่เจ็บเหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ
ครับ ดีมากครับ
ใกล้จะสำเร็จออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีจำหน่ายแล้วนะคะเป็นข่าวดีของคนที่กลัวเข็มเพราะว่าอุปกรณ์ใหม่เนี่ยจะมีขนาดเท่าลูกปิงปองนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะจะติดไปที่ผิวหนังของเราในบริเวณที่จะเจาะเลือดแล้วจะใช้การดูดแบบอ่อนๆค่ะแต่ว่านานนิดนึงนะคะประมาณ2นาทีก็จะได้ตัวอย่างเลือดออกมาจากบริเวณนั้นแล้วตอนนี้ทางบริษัทอยู่ระหว่างกระบวนการผลิตราวๆปีหน้านะคะก็จะได้เห็นเจ้าเครื่องนี้วางขายตามท้องตลาดกันแล้วค่ะเชื่อว่าไม่นานก็จะน่าจะมาประเทศไทยด้วย
นี่คือสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่าบางคนยังไม่ได้เจาะเลยเห็นเข็มก็กลัวแล้ว
กลัว เป็นลม
ใช่ครับพอเห็นลักษณะรูปร่างแบบนี้ทั้งที่กระบวนการมันเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
ก็ลดความกลัวไปได้เยอะ
ค่ะ
นะฮะส่วนเรื่องต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีและเป็นข่าวดีสำหรับผู้ป่วยโรคอัมพฤกษ์คนที่ป่วยเป็นโรคนี้เนี่ยเวลาไปไหนมาไหนลำบากมากแม้แต่จะยุกจะลุกจะยืนจะเดินจะนั่งเนี่ยลำบากช่วยเหลือตัวเองไม่ได้กลายเป็นภาระให้กับคนในครอบครัวคราวนี้จะมีอุปกรณ์และเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถช่วยให้ผู้ป่วยอัมพฤกษ์ช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นนะครับบริษัท 3D System ของสหรัฐนะครับได้ทำการพัฒนาชุดอุปกรณ์นะฮะที่เรียกกันว่า Hybrid Exoskeleton Robotic Suit หรือ Exosuit ที่มีคุณสมบัติสามารถสวมเข้ากับขาและช่วยพยุงร่างกายสำหรับผู้ป่วยอัมพฤกษ์ได้ที่ตั้งแต่ช่วงเอวคือป่วยครึ่งล่าง
ค่ะ
ครึ่งล่างไม่สามารถที่จะลุกยืนด้วยตัวเองได้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการเดินแต่ว่าอุปกรณ์ตัวนี้สามารถช่วยได้ไม่ใช่แต่เฉพาะลุกยืนยังสามารถทำให้เขาเดินไปไหนมาไหนได้คล่องมากยิ่งขึ้นเหมือนกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีก
โอ้โหน่าตื่นเต้นดูสิ
เนี่ยฮะ
ค่ะ
จะช่วยลดภาระคนที่ต้องดูแลพยาบาลและคนในครอบครัวไปได้เยอะมากๆอย่างอแมนดาบ็อกสเทลคนนี้ฮะเขาใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็นมานานถึง 22 ปีหลังจากประสบอุบัติเหตุจากการเล่นสกีปรากฏว่าเธอยินดีที่จะเป็นอาสาในการเข้าโครงการในการพัฒนาชุดนี้นี่คือการทดลองบนเวทีให้ดูเลยนะครับว่าเธอสามารถลุกขึ้นมาได้แล้วก็เดินได้แบบนี้คือการยืนแบบนี้มันมีความหมายมากสำหรับผู้ป่วยอัมพฤกษ์ที่เป็นกันมาเป็น10
โอ้โห ค่ะ
ปีนะฮะ
ชีวิตใหม่เลยนะ
ถูกต้องครับนี่เห็นไหมเธอมองแบบอย่างองอาจสง่าผ่าเผยและภาคภูมิใจมากชุด Exosuit ประกอบด้วย2ส่วนหลักก็คือส่วนที่ยึดกับร่างกายกับส่วนที่เป็นเครื่องกลที่สามารถบังคับได้ โดยทีมงานจะมีการสแกน 3 มิติบริเวณหน้าแข้งสะโพกแล้วก็หลังของผู้ใช้ เพื่อที่จะสามารถออกแบบอุปกรณ์เนี่ยได้เข้ากับร่างกายของบุคคลนั้นๆ เพราะฉะนั้นจะเป็นการออกแบบมาเฉพาะรูปร่างใครรูปร่างมัน แต่ในอนาคตอาจจะมีการต่อยอดในเชิงพาณิชย์อีกครั้งหนึ่งครับ
สุดยอดมากๆเลย มาถึงเทคโนโลยีหุ่นยนต์กันต่อ
ครับ
เรานำเสนอกันไปหลายแบบแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการทำเป็นหุ่นยนต์คนรับใช้ หุ่นยนต์ดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุนะคะ หุ่นยนต์ผู้ประกาศข่าว
หุ่นยนต์พนักงานขาย
วันก่อนเพิ่งมีหุ่นยนต์พนักงานขายในห้างนะคะ ตอนนี้เป็นหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่ช่วยรักษาความปลอดภัยค่ะ เขาบอกว่าไม่ต่างอะไรกับโรโบคอปเลยนะ <laughs> ก็เป็นความคืบหน้าของการประดิษฐ์คิดค้นหุ่นยนต์ขึ้นมาอีกประเภทหนึ่งแล้วนะคะ มีชื่อเต็มๆว่า Knightscope K5 ค่ะ เป็นหนึ่งในพนักงานรักษาความปลอดภัยคนสำคัญของบริษัท Silicon Valley ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้พัฒนาหุ่นยนต์นี้นะคะ เขาบอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้ยังไม่ถึงขั้นพกพาอาวุธ ยังไม่มีอาวุธต่อสู้กับคนร้ายยังไม่ได้ แต่อย่างน้อยเนี่ยนะคะ สิ่งที่มันทำงานได้และมีประโยชน์ก็คือมีเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับพฤติกรรมที่น่าสงสัยได้ หากมันลาดตระเวนน่ะมันก็ลาดตระเวนไปทั่วอย่างเงี้ยนะคะ และถ้าพบความผิดปกติใดๆ มันจะส่งคลื่นสัญญาณถึงตำรวจทันทีเลยค่ะ ซึ่งเจ้า Knightscope K5 นี้จะช่วยให้อัตราการเกิดอาชญากรรม ลดลงได้ถึง50%แล้วมันก็ยังมีระบบ GPS และระบบตรวจจับความร้อนได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ผู้สร้างยังติดปุ่มด้านบนหัวของหุ่นชนิดนี้ ซึ่งหากใครต้องการความช่วยเหลือก็ เจอมันใกล้ๆเนี่ยกดปุ่มเลยค่ะ มันก็จะส่งสัญญาณช่วยเหลือทันทีเลยค่ะ
เหมาะมากๆนะครับ <laughs> อย่างที่มีการทดลองอยู่นี้ก็คืออยู่ในลานจอดรถตามสถานที่สาธารณะตามคอนโดตามห้างสรรพสินค้าเหมาะมากเป็นการป้องกันมิจฉาชีพคนร้ายที่อาจจะก่อเหตุไม่ดีนะฮะเรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการส่งเสริมให้คนหันมาเล่นกีฬามากขึ้นโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่ประเทศอินเดียนะครับนั่นก็คือเรื่องของการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักนั่นเองนะครับเพราะว่าเด็กอินเดียต้องร่างกายแข็งแรงนะครับไปดูกันเลยนะครับตัวนิดเดียวครับแต่ว่ายกน้ำหนักแบบนี้บ้านเราก็มีลักษณะการจัดแข่งขันกีฬายกน้ำหนักที่คล้ายๆกันเหมือนกันเพราะว่าการเล่นกีฬาประเภทนี้เนี่ยต้องส่งเสริมกันตั้งแต่อายุยังไม่มากนะครับการแข่งขันยกน้ำหนักเที่ยวนี้ที่อินเดียถูกจัดขึ้นที่เมืองอิมผานเมืองเอกในรัฐมณีปุระทางตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเริ่มต้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาใช้เวลา
ค่ะ ผู้หญิงด้วยเหรอ ค่ะ
3 วันจากผู้เข้าแข่งขัน 200 คนจากทั่วประเทศอินเดียเลยนะครับโดยปีนี้มีผู้หญิงเข้าร่วมการแข่งขันอย่างที่พี่หนิงบอกไปส่วนใหญ่ทุกคนมาเตรียมพร้อมมาอย่างดีหวังว่าจะได้เหรียญติดไม้ติดมือกลับบ้านเพราะว่าเป็นการแข่งขันระดับประเทศเลยนะฮะ ผู้จัดการแข่งขันหวังว่าการจัดเที่ยวนี้จะช่วยให้เยาวชนคนอินเดียนะฮะหันมาเล่นกีฬากันมากขึ้นโดยเฉพาะกีฬายกน้ำหนัก ขณะเดียวกันยังมีการเชิญคณะกรรมการระดับนานาชาติมาดูแลการแข่งขันในครั้งนี้ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล และก็มีแมวมอง ดูว่าคนไหนพอจะมีแววก็ไปปั้นต่อไปเป็นตัวแทนทีมชาติในการแข่งขันโอลิมปิก นี่ฮะ ไม่ง่ายนะครับกีฬาประเภทนี้
โห
ต้องใจต้องเข้มแข็งมากๆฮะ
ค่ะ พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าใครที่ชอบเที่ยวสวนสนุกมีมิติใหม่ของสวนสนุกคือสวนสนุกปกติก็จะมีอุปกรณ์อะไรต่างๆที่ต้องใช้ไฟฟ้าแต่ว่าสวนสนุกที่จะพาไปดูช่วงหน้าไม่ใช้ไฟฟ้าเลยค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ครับ
Family News Today.